อ่านตัวไหนออกบ้างคะ ตัวไหนอ่านออก ตัวไหนอ่านไม่ออก
อ่านออกหมดครับ
โอเค
สวัสดี สวัสดี
สวัสดี สวัสดี ดีใช่ไหม เออ สวัสดี ใส่ภาพอะไรลงไปหน่อย กราบสามอย่าง ทีนี้คนพูดนะคะ ก็พูด สวัสดีครับ กราบ การกราบมีอยู่สามอย่างครับ หนึ่ง ยิ่งกราบยิ่งเมื่อย คือพวกที่คนอื่นกราบแล้วก็กราบตามเขา สอง ยิ่งกราบยิ่งโง่ครับ คือพวกที่กราบพระแล้วขอในสิ่งที่ไม่ควรขอ เช่น กราบขอหวยหรือขอให้สอบได้แต่ไม่เคยอ่านหนังสือเลย ใส่น้ำเสียงลงไปแบบจริงจัง เสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็ยิ่งกราบยิ่งฉลาดคืออะไร อย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้ว พอเวลาเราเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็จะยื่นไมค์ให้กับอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วกลุ่มเราก็จะเก็บกระดาษปุ๊บก็จะลงไปอยู่กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 ที่เรานับ โอเคไหม โอเค เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วถือกระดาษของตัวเองไปนะคะ อุ้ย นี่ระบายสีที่สวยหน่อย เออ ทำสวยจังเลยนะ ดูกราบสามอย่างเลย ระบายสีหน่อย เออ อุ้ย อะไรเนี่ยเต็มเลย
Ayo, boleh kan?
เอานี่ระบายสีหน่อยสิลูก ระบายสีกราบสามอย่างหน่อยสิ ให้มันมีสีเขียว สีแดง สีเหลืองหน่อย
สวัสดีวันพระ
สวัสดี